สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูปิ้งย่างแบบกลิ่นหอมเตะจมูกมาฝาก แต่ไม่ต้องใช้เตาถ่านให้วุ่นวายเลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ทำเมนูเครื่องในไก่ปิ้งแบบง่ายๆอร่อยแบบร้าน แต่ทำเองที่บ้านได้สบายมากค่ะ ใครชอบกลิ่นหอมของเครื่องในย่าง บอกเลยว่าห้ามพลาดเมนูนี้ค่ะ เริ่มจากเราเตรียมเครื่องปรุงทั้งหมดไว้ให้พร้อมนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปเลยค่ะ จากนั้นนำเครื่องปรุงทั้งหมดเทใส่โถปั่น แล้วปั่นให้ละเอียดจนได้เป็นน้ำปรุงหอมๆค่ะ พอได้น้ำปรุงแล้วก็นำมาเทลงบนเครื่องในไก่ของเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตับหรือกึ๋น ชอบแบบไหนจัดไปได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมซึมเข้าไปทั่วๆ ถ้ามีเวลา แนะนำให้หมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนค่ะ รับรองว่าน้ำปรุงจะซึมเข้าถึงเนื้อกลิ่นหอม และรสชาติจะเข้มข้นขึ้นมาก แต่ถ้าเพื่อนๆรีบก็หมักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปก็ใช้ได้ค่ะพอหมักเสร็จแล้วก็เอาออกมาจากตู้เย็นค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าลืมนะคะ ไม้เสียบที่เราจะใช้ให้แช่น้ำอย่างน้อยสิบนาที เพื่อไม่ให้ไหม้ตอนอบค่ะ จากนั้นก็เสียบเครื่องในไก่ตามชอบเลยค่ะ จะเสียบแบบผสมก็ได้ หรือแยกชนิดก็ได้ น่ากินทั้งคู่ค่ะ วันนี้เราไม่มีถุงมือค่ะ ก็เลยต้องใช้ครีมคีบแทน แต่บอกเลยว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ เลยขออนุญาตใช้มือแทนนะคะ ทำกินเองในบ้าน สะอาดแน่นอนค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มเสียบไม้กันค่ะ เสียบไปเรื่อยๆจนหมดทุกชิ้น เครื่องในแต่ละชิ้นก็จะมีเนื้อสัมผัสต่างกันนะคะ อย่างกึ๋นนี่จะเสียบยากหน่อย ต้องค่อยๆดัน ค่อยๆหมุนให้เข้าไม้ค่ะ แต่พอเสียบเสร็จก็จะได้ความสวยงามเรียงกันแบบนี้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เพลินมือเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมเข้าเครื่องได้เลยค่ะ ก่อนจะนำเข้าเครื่อง เรามาเคลือบตะแกรงของหม้อทอดด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ จะช่วยให้ไม่ติดตะแกรง แถมล้างออกง่ายด้วยค่ะ จากนั้นจะเรียงไม้ไก่ปิ้งของเราให้เป็นระเบียบ อย่าให้ซ้อนกันมากเกินไป เพื่อให้สุกทั่วถึงนะคะ ตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบไปก่อน สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเปิดฝากลับด้านอบต่ออีก สิบห้า นาที จะได้ความหอมแบบอบผสมย่างเล็กน้อย เนื้อฉ่ำไม่แห้ง กลิ่นหอมทะลุหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีสวยหอมน่ากินมาก กัดเข้าไปเนื้อนุ่มๆ มีความมันนิดๆ กลิ่นเครื่องเทศกำลังดี อร่อยแบบไม่ต้องง้อเตาถ่านเลยค่ะ ทำง่ายมากและอร่อยจริงๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ